มาครับ วันนี้เรามาฟังเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งกันดีกว่า เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง ความลับของเขา และพลังอันน่าทึ่งของการไม่ทำอะไรเลย เคยรู้สึกไหมครับว่า อยากได้อะไรมากๆ อยากได้จนทนรอไม่ไหวเลย ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวของคีตะ เด็กชายที่ใจร้อนเป็นไฟเลย แล้วก็นะ ประโยคที่คีตะได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากปากของปู่เมผู้ใจเย็นของเขาก็คือ เราก็แค่ต้องรออีกหน่อยเท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่ามุมมองของสองคนนี้มันต่างกันสุดขั้วเลย คีตะนี่คือแบบต้องได้เดี๋ยวนี้ แต่ปู่เมจะบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาดีๆ มันก็มาเอง ส่วนคีตะบอกงั้นยืมมาก่อนได้ไหม ปู่บอก เฮ้อชีวิตที่ไม่เป็นหนี้น่ะสบายใจที่สุดแล้ว คือสำหรับคีตะเนี่ย การรอคือความทรมานชัดๆ แต่สำหรับปู่การรอนี่แหละคือปัญญา แล้วจุดแตกหักมันก็มาถึงครับ มันคือเรื่องของเรือ เรือเก่าๆผุๆที่มีรูรั่วลำหนึ่ง ซึ่งสำหรับคีตะแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรือครับ แต่มันคือทุกอย่างที่ขวางทางความฝันของเขาเอาไว้ แล้วเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ด้วยความที่แบบจนปัญญาแล้วอะครับ คีตะเลยหนีไปหาท่านอาจารย์เมฆาผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องสติปัญญา คือเขาไม่ได้ไปขอคำแนะนำนะ แต่เขาไปเพื่อหาทางลัดที่จะมาเปลี่ยนความคิดของคุณปู่ที่เขาเชื่อว่ามันมันใช้ไม่ได้แล้ว แต่แทนที่จะได้คำตอบง่ายๆ ท่านอาจารย์เมคากลับยื่นปริศนาให้เขาแทน ภารกิจตามหาสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมลงสมปรารถนาครับ มันเป็นแมลงประหลาดที่บินได้ แล้วก็มีแสงสว่างอยู่ในตัวของมันเอง แล้วตำนานก็ว่ากันว่า ใครก็ตามที่จับมันได้ ความปรารถนาที่ลึกที่สุดในใจจะเป็นจริง แน่นอนครับว่าคนอย่างคีตะนั่นเหรอ จะรอช้า เขาออกเดินทางทันทีเลย เพื่อตามหาเจ้าแมลงวิเศษนี่ แต่เขายังไม่รู้ตัวหรอกครับว่าศัตรูตัวฉกรรจ์ที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ ก็คือความใจร้อนของเขาเองนี่แหละ ครั้งแรกเลยนะ เขาคิดง่ายๆเลย ไปเดินหาทั่วเกาะตอนกลางวันแสกๆเลย ผลคืออะไรครับ แห้วสิครับ เพราะเจ้าแมลงพวกนี้มันออกมาแค่ตอนกลางคืน โอเค ไม่เป็นไร ครั้งที่สองเขาเตรียมตัวดีขึ้น เอาคบไฟไปด้วยจะได้มองเห็น แต่ก็นั่นแหละครับ ความร้อนกับแสงจ้าๆของไฟน่ะทำเอาพวกมันบินหนีกระเจิงไปหมดเลย ครั้งสุดท้าย เอาวะ งั้นไปมืดๆเลย ไม่ต้องใช้ไฟ แล้วก็ ตุ้ม เดินไม่เห็นทางตกน้ำไปเลยครับ คือทุกครั้งที่เขาพยายามจะเร่งผลลัพธ์ มันกลับจบลงด้วยความล้มเหลวครับ ในที่สุด คิตะก็ยอมแพ้ครับ เขาทั้งเหนื่อย ทั้งท้อ กลับไปหาท่านอาจารย์เมคาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วครั้งนี้แหละครับ ที่เขาได้รับคำแนะนำที่ฟังดูง่ายมาก แต่ทำตามได้ยากที่สุด ท่านอาจารย์บอกเขาว่า จงไปที่เกาะตอนกลางวัน แล้วก็แค่นั่งรอ รอให้กลางคืนมันมาถึงเอง เห็นไหมครับว่าทางออกมันไม่ใช่เครื่องมือใหม่ๆ หรือเทคนิคพิสดารอะไรเลย แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดทั้งหมด คือเขาต้องยอมให้กับเวลา คีตะตัดสินใจทำตามครับ เขาไปที่เกาะ หาโขดหินเหมาะๆ นั่งลง แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต นั่นคือการรออย่างแท้จริง แล้วพอดวงอาทิตย์ค่อยๆ ลาลับขอบฟ้าไปนะครับ ความมืดก็ค่อยๆ เข้ามาแทนที่ ทุกอย่างเงียบสนิทเลยครับ เงียบจนเหมือนกับว่าทั้งป่ากำลังกลั้นหายใจ รออะไรบางอย่างอยู่ แล้วในที่สุด ท่ามกลางความมืดมิดนั้นเอง ก็มีแสงเล็กๆ แค่จุดเดียว กระพริบขึ้นมา วับ แล้วจากแสงดวงเดียวนะครับ มันก็กลายเป็นสอง จากสองเป็นสิบเป็นร้อย แล้วในเวลาไม่นานเลย แสงนับหมื่นหมื่นดวงก็สว่างวาบขึ้นมาเต็มไปหมด เหมือนกับดวงดาวบนฟ้าที่ลงมาเต้นระบำอยู่ตรงหน้าเขา มันเป็นภาพที่งดงามจน จนแทบลืมหายใจเลยครับ และในวินาทีนั้นเองครับ ที่คีตะเข้าใจทุกอย่าง เขาพูดกับตัวเองเบาๆว่าทำไมทำไมเราไม่เคยเห็นอะไรที่สวยงามขนาดนี้มาก่อนเลยนะ แล้วคำตอบมันก็ผุดขึ้นมาในใจ ก็เพราะว่าเราไม่เคยรู้จักที่จะรอยังไงล่ะ เขาค่อยๆ คลายมือออกครับ ปล่อยเจ้าหิ่งห้อยให้บินกลับไปรวมกับเพื่อนๆของมัน เพราะเขาได้ค้นพบแล้วว่า สมบัติที่แท้จริงน่ะ มันไม่ใช่การครอบครองสิ่งมหัศจรรย์ แต่คือการได้เห็นและเป็นส่วนหนึ่งของมันต่างหาก คีตะกลับบ้านในวันนั้น แต่เขาไม่ใช่คีตะคนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ เขาไม่ได้อะไรวิเศษกลับมาเลยนะ แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาด้วย คือความรู้สึกมั่งคั่งจากข้างใน ที่มันประเมินค่าไม่ได้เลยจริง ๆ ปัญญาที่เขาได้จากฝูงหิ่งห้อยในคืนนั้นมันลึกซึ้งมากครับ เขาเรียนรู้ว่าการรอคอยเนี่ยมันคือบทเรียนแรกของการควบคุมตัวเอง แล้วพอเราควบคุมตัวเองได้ มันก็จะกลายเป็นรากฐานของความพยายาม ความไม่ย่อท้อ เขาเข้าใจแล้วว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่น่ะ มันเร่งรัดเอาไม่ได้หรอก แล้วความสุขที่แท้จริง มันก็ไม่ได้มาจากการได้ทุกอย่างที่อยากได้ทันที แต่มันคือการที่เราได้ซึมซับและชื่นชมทุกย่างก้าวของการเดินทางต่างหาก เรื่องราวเก่าแก่เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้พวกเราทุกคน ในยุคที่ทุกอย่างต้องเร็วไปหมดว่า มันมีความมหัศจรรย์อะไรอีกบ้างนะ ที่ซ่อนตัวอยู่ในช่วงเวลาที่เรามักจะปฏิเสธที่จะรอคอยมัน